สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะแม่น้องซันก็จะพามาดูขั้นตอนการทำรั้วกำแพงกันดินเตี้ยนะคะอ่าเป็นรั้วกำแพงที่มีความสูงเพียง สามสิบห้า เซนติเมตรค่ะ หลังจากที่เราหาแนวหาระดับเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการขุดหลุมค่ะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการขุดหลุมนะคะ ก็จะเป็นจอบตัวนี้ละค่ะ การเชื่อมจอบ บนสันหูจอบนะคะ ก็จะมีลักษณะคล้ายๆเสียมค่ะ แต่จะมีน้ำหนักที่เยอะกว่านะคะ หลุมที่เราจะขุดนะคะ ก็จะมีความกว้างประมาณ หกสิบคูณหกสิบ เซนติเมตรค่ะ เราก็จะเปิดหน้าหลุมก่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะใช้จอบที่เราทำขึ้นมานะคะ ปักขุดลงไปแบบนี้ค่ะ หลังจากที่เราขุดหลุมเสร็จแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการเทลีนรองก้นหลุมค่ะ เราจะสั่งปูนสั่งทรายมานะคะ แล้วก็สั่งแผ่นพื้นมาค่ะ แผ่นพื้นที่เราสั่งมาก็จะเป็นแผ่นพื้นความยาว สองเมตรห้าสิบ ค่ะ แล้วก็ เป็นแผ่นพื้นนะคะที่มีราคาแผ่นละ สองร้อยสามสิบเจ็ด บาทค่ะ ส่วนเสาที่เราจะใช้สำหรับเสียบแผ่นพื้นก็จะเป็นเสา ไอ สิบห้า นะคะ ความยาว หนึ่ง เมตรค่ะ หลังจากที่เราเตรียมหลุมเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาก็จะเป็นขั้นตอนการหาระดับสำหรับการเทรองก้นหลุมค่ะ ความลึกที่เราวัดลงไปนะคะ จากหลังเชือกคือ แปดสิบ เซนติเมตรค่ะ เราก็จะตีเหล็กหมุดนะคะ เหล็กหมุดของเราจะมีความหนาสำหรับการเทปูนคือ สิบ เซนติเมตรค่ะ เราจะเทปูนนะคะให้เสมอกับ หัวเสาเหล็กหมุดที่เราตีปักลงไปนะคะ ปูนที่เราจะผสมเทนะคะ ก็จะเป็นปูนปอร์ตแลนด์ค่ะ ผสมกับหินทรายนะคะ แล้วก็จะนำไปเทรองก้นหลุมค่ะ วัดเช็คระยะอีกครั้งค่ะ กันพลาดนะคะ การเทก้นหลุมแบบนี้จะทำให้หัวเสาที่เราจะนำมาตั้งนะคะ เสมอกันค่ะ เราจะตั้งเสาหลังจากที่ปูนแห้งแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะ ทำการเทคานคอดินค่ะ การทำคานคอดินเราก็จะทำเหมือนกับทำรั้วใหญ่ค่ะ ก็จะมีความสูงของคานนะคะ สิบ สี่สิบ เซนติเมตรค่ะ ปูนที่เราใช้นะคะก็จะ ใช้ประมาณ หนึ่งถุงครึ่งนะคะ ต่อ คาน หนึ่งคานนะคะ คานที่มีความยาว สองเมตรห้าสิบ แล้วก็ความสูง สี่สิบ เซนติเมตรค่ะ ใช้ปูนหนึ่งลูกครึ่งค่ะ ผสม เทจนเสมอนะคะ การเทนะคะจะต้องเทให้ได้ระดับค่ะ เพื่อที่ เวลาเราวางแผ่นนะคะ แผ่นก็จะเรียงด้านหลังของแผ่นเสมอกันค่ะ ส่วนด้านหลังของหัวเสานะคะ ที่เป็นเหล็กโผล่ขึ้นมาเราก็จะ ใช้ลูกหมูหรือหินเจียนะคะ ลูบออกค่ะ เพื่อป้องกัน อุบัติเหตุในอนาคตนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาเก็บรายละเอียดด้านล่างของตัวแผ่นพื้นค่ะ โดยเราจะใช้ปูนนะคะผสมกับทรายค่ะ นำมายาแนวด้านข้างของตัวแผ่นนะคะ ใช้เกรียงใบโพนะคะ ตักปูนมายาแนวด้านข้างแล้วก็ด้านล่างนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะคะ ก็จะหันด้านเรียบออกมาค่ะ ส่วนด้านหยาบก็จะหันเข้าด้านในค่ะ ด้านในนะคะ หลังจากที่เรายาแนวเสร็จแต่งหัวเสาเสร็จนะคะ เราก็จะ นำดินเข้ามาค่ะ ถมจนเต็มเสมอกับหัวเสาค่ะ ก็จบขั้นตอนการทำกำแพงกันดินรั้วเตี้ยในสวนหย่อมแล้วค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ